วันนี้ก็ยังคงมีความคืบหน้ากันต่อนะคะเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีโรฮิงญาในพื้นที่ของภาคใต้
ค่ะ
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มีการแถลงข่าวกันเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะโดยมีความคืบหน้าเรื่องของการไปพบเจอแหล่งที่พักพิงนะคะบริเวณเทือกเขาแก้วเพิ่มเติมค่ะขณะที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าวันนี้ก็มีการคืบหน้าเรื่องของคดีนะคะโดยสรุปเรื่องของการออกหมายจับตอนนี้เนี่ยออกหมายจับไปแล้วทั้งสิ้นหกสิบเอ็ดหมายค่ะจับกุมได้ยี่สิบสองรายแล้วก็ล่าสุดวันนี้จับกุมได้เพิ่มเติมอีกสามรายค่ะวันนี้พลตำรวจโทมนตรีโปตระนันท์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพุทธิชาติเอกฉันท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้แถลงข่าวนะคะความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาค่ะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบนโยบายและก็แนวทางการปฏิบัติงานให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมกันทำงานเพื่อขยายผลทางคดีโดยเฉพาะการสรุปข้อมูลการทำงานนั้นเนี่ยนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดสตูลตอนนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในการเข้าไปดำเนินการเรื่องของการยึดทรัพย์ซึ่งก็มีการนำเจ้าหน้าที่ปปงเข้าไปร่วมทำงานด้วยเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
โดยสรุปของศูนย์ปฏิบัติการล่าสุดนะคะเรื่องของการสรุปอย่างเช่นแหล่งพักพิงเนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้เนี่ยปรากฏว่า ได้มีการสรุปการพบแหล่งพักพิงจำนวนเจ็ดแห่งค่ะสิ่งก่อสร้างนะคะหรือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหลัง
ค่ะ
จำนวนศพที่ขุดพบสามสิบสามศพชาวต่างด้าวที่ถูกได้ที่ถูกจับได้นะคะจำนวนสามร้อยสิบสองคนแยกเป็นเหยื่อหกสิบสามคนเป็นผู้ต้องหาหลบหนีเข้าเมืองสองร้อยสี่สิบเก้าคนซึ่งหลังจากดำเนินคดีแล้วนะคะจะต้องส่งตัวให้กับทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ดำเนินการค่ะในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อผลักดันกลับประเทศต่อไป
อืม
ด้านความคืบหน้าทางคดีนั้นนะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้มีการออกหมายจับแล้วจำนวนหกสิบเอ็ดหมายจับกุมผู้ต้องหาได้ยี่สิบสองรายล่าสุดได้มีการจับกุมเพิ่มเติมมาอีกสามรายค่ะหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ล่าสุดเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้และยังมีผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่อีกสามสิบเก้ารายและได้มีการขอกำลังสนับสนุนจากจังหวัดข้างเคียงนะคะให้มาช่วยในการทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนผู้ต้องหาได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับคดีนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเปิดเผยอีกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้ทางจเรตำรวจจะเป็นผู้ดำเนินการขณะที่ทางด้านของประเทศมาเลเซียนี่นะคะตอนนี้ก็ได้รับการติดต่อเข้ามากับทางการไทยว่าจะมีนายตำรวจสันติบาลระดับสูงของมาเลเซียค่ะ
ค่ะ
จะเข้ามาขอแลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องของกระบวนการค้ามนุษย์โรฮิงญาเพื่อจะได้มีการขยายผลในระดับประเทศต่อไป
อืม
หลังจากมีกระแสข่าวว่านายปัจจุบันอังโชติพันธ์หรือว่าโกโต้งอดีตนายกอบจจังหวัดสตูลพร้อมพวกที่เป็นผู้ต้องหารายสำคัญหลบหนีไปกบดานอยู่ที่เกาะลังกาวีของมาเลเซียค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของความคืบหน้าการตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินของโกโต้งที่เป็นตัวการใหญ่ในจังหวัดสตูลนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายกำลังเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อนำไปสู่กระบวนการยึดทรัพย์ซึ่งเฉพาะทรัพย์สินโกโต้งนะคะว่ากันว่ามีมูลค่าเกือบ สี่สิบ ล้านบาทค่ะ
อืม
สำหรับเรื่องของยุทธการนะคะที่ชื่อว่ายุทธการปิดปลายทางนั้นค่ะตำรวจบอกว่าก็ยังคงตั้งจุดตรวจจุดสกัดในแต่ละวันรวมทั้งสิ้น หกสิบสี่ จุดค่ะเพื่อเชื่อมโยงในพื้นที่ทั้งสตูลสงขลาพัทลุงแล้วก็ตรังป้องกันการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่โดยจะระดมกำลังนะคะผสมผสานกันทุกภาคส่วนทั้งทหารตำรวจและตชด.ในการร่วมกันพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจพิสูจน์แหล่งพักพิงตามแนวเทือกเขาทุกวันนะคะโดยเฉพาะในแนวเทือกเขาแก้วควบคู่กับการปฏิบัติงานเชิงจิตวิทยากับประชาชนในพื้นที่เพื่อจะร่วมเป็นแกนนำในการต่อต้านหรือว่าให้เบาะแสขบวนการค้ามนุษย์ด้วย เดี๋ยวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นะคะขณะที่มีการแถลงข่าวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ท่านท่านรองเอกได้ ได้มอบนะแนวทางนะครับแนวทางในการปฏิบัติโดยมีท่านผอ.ชันชัย จากปปงนะครับไปร่วมให้คำชี้แจง ว่า ควรแต่ละหน่วยควรต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับท่านผู้ว่าได้ ได้รับ แนวทาง ดังกล่าวไปแล้วก็จะเป็นผู้ดำเนินการขับเคลื่อน ในส่วนนี้ของจังหวัดสตูลทั้งหมดนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยครับก็ ก็พร้อมกันนะครับที่จะช่วยรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นไปโดยเร็วนะครับทั้งหมดทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นขนส่งจังหวัดด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็พาณิชย์จังหวัดก็อยู่ด้วยทุกทุกฝ่ายฮะช่วยกันทำงานในเรื่องนี้ให้เสร็จโดยเร็วนะครับโดยรอบคอบแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ
ในส่วนที่พบศพตรงนี้ยังยืนยันที่สามสิบสามอยู่นะครับนะที่สามสิบสามศพอันนี้เป็นข้อมูลเก่า อาจจะมีการอัปเดตในวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับแต่ขอยืนยันว่าณตรงนี้ณเวลานี้สามสิบสาม สรุป นะครับคนต่างด้าวทั้งหมดตอนนี้ที่มาอยู่กับเราเนี่ยสามร้อยสิบสองคน นะครับ ท่านจะสังเกตว่าตัวเลขมันจะขยับขึ้นเรื่อยๆต่อไปครับใน เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือ ได้ออกหมายจับแล้วรวมทั้งสิ้นณเวลานี้หกสิบเอ็ดหมาย นะครับมีการจับกุมไปแล้ว ยี่สิบสองหมายจุดตรวจจุดสกัดของเรามีหกสิบสี่จุดปัจจุบันนี้ในแต่ละคืนนะครับในแต่ละวันในแต่ละวันแต่ละคืน นะครับเป็นของภูธรจังหวัดสิบเก้าสงขลาสิบเก้าสตูลสิบ ตรังยี่สิบพัทลุงสิบทางหลวงห้า
ขณะที่ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะคะท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของขบวนการค้าโรฮิงญาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสตูลหลังจากที่พื้นที่จังหวัดสตูลถือว่าเป็นเส้นทางผ่านนะคะของขบวนการค้ามนุษย์โรฮิงญาในการที่จะมาขึ้นฝั่งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลคุณเดชรัตน์ศรีสุริเองก็บอกว่าหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการวางมาตรการระยะยาวนะคะในการตรวจเข้มเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันเรื่องของผลกระทบต่อการท่องเที่ยวที่หลายคนเป็นห่วงหลังจากที่บริเวณเกาะหลีเป๊ะนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่
พื้นที่ชายฝั่งซึ่งหลายคนที่ติดตามข่าวก็จะทราบค่ะว่าเป็นพื้นที่ที่มีขบวนการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะใช้เป็นสถานที่ในการขึ้นเรือนะคะหรือว่าลงจากเรือนั้นเนี่ยนะคะท่านผู้ว่าบอกว่าไม่น่าจะเป็นกังวลเพราะว่าอีกไม่กี่วันประมาณ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สองถึงสาม วัน
อืม
ก็จะถึงฤดูปิดการท่องเที่ยวของบริเวณชายฝั่งในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลที่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่อง คดีโรฮิงญาตามที่ทางตำรวจได้ออกหมายจับนะครับก็ขณะนี้ ก็ ทางจังหวัดเราก็ให้ความร่วมมือในในทุกๆประเด็นที่ทางพนักงานสอบสวนเขาร้องขอมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจสอบ หลักฐานต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหลักฐานของทางราชการนะครับทุกประเด็น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆนะครับ ส่วนการ ดำเนินคดีกับผู้ส่วนเกี่ยวข้องในส่วนที่เป็น สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเราก็ดำเนินการต่อไปจังหวัดก็ได้ส่ง เรื่องไปให้สภา เพื่อเขาจะได้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติตามกฎหมายต่อไปในส่วนที่เป็นนายกเทศมนตรีหรือนายกอบต นะครับหรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน เราก็ส่งให้อำเภอเพื่อตั้งกรรมการสอบสวน เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงควบคู่ไปกับการดำเนินคดีตามกฎหมายและทางกรมนนะครับซึ่งได้กำหนดมาตรการชัดเจนอยู่แล้ว ขณะนี้เราเป็นการทำงานที่ ผนึกกำลังกันทุกภาคส่วนในทางทะเลเนี่ยเจ้าภาพใหญ่ก็คือกองกองทัพเรือภาคสาม นะครับและตำรวจน้ำ ส่วนเราซึ่งมีกำลังทางบกนั้นก็ จะคอยตรวจชายฝั่งนะครับรวมทั้ง วางเครือข่ายข่าว โดยเฉพาะบรรดา ทั้งเรือประมงเรือโดยสารต่างๆก็มีข่าวเขาก็จะแจ้งเราเมื่อเราได้ข่าวเราก็จะแจ้งทางทหารเรือและทางตำรวจน้ำเพื่อออกไปพิสูจน์ทราบ แต่ถ้ากองกำลังทางเรือเขาไม่เพียงพอเราก็จะได้ส่งกำลังทางทางบกเราเข้าไปสนับสนุนแต่ในขณะเดียวกัน จุดทางบกทั้งหมดเนี่ยเราก็เฝ้าระวังนะครับ เผื่อว่า สามารถจะหลุดล้อหลุดหลุดรอดมาตรการทางทางทะเลมาได้นะครับก็จะได้เจอการการตรวจบนฝั่งนะครับขณะนี้ทุกอำเภอเนี่ยโดยเฉพาะทางนายอำเภอ จะนำกำลังปลัดอำเภอ รวมทั้งอสและกำนันผู้ใหญ่บ้านออกตรวจตราทั้งกลางวันกลางคืน
ท่านผู้ว่าฝากมาฝากบอกนิดนึงค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวใครที่จะลงเกาะแก่งช่วงนี้สำหรับพื้นที่จังหวัดสตูลในบริเวณอุทยานแห่งชาติตะรุเตาตอนนี้นะคะจะมีการประกาศปิดเกาะตั้งแต่วันที่
ค่ะ อืม
สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปฉะนั้นใครจะไปเที่ยวรออีกทีประมาณปลายปีค่ะเพราะว่าช่วงนี้สำหรับฝั่งอันดามันนี่เป็นฤดูมรสุมละ
ค่ะ ตามฤดูกาลนะคะ
ค่ะ